ช่วงนี้เราจะมาชมภาพ render ของสำนักแต่งจากุสะดีไซน์ซึ่งได้มีการออกแบบ YZF-R วัน เอ็น Sport Naked รูปแบบใหม่ที่แตกต่างไปจาก YZF-R วัน รุ่นธรรมดา หรือว่า YZF-R วัน เอส และ YZF-R วัน เอ็ม รุ่นท็อป ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่านี่คือภาพ render ของ YZF-R วัน ในแบบสปอร์ตเปลือยจากสำนักแต่งจากุสะดีไซน์ซึ่งผมนำให้ดูกันเพราะว่ามันมีดีไซน์ที่แตกต่างจากรถรุ่นต่างๆของ Yamaha ไม่ว่าจะเป็น Sport Naked รุ่นท็อปอย่างเช่น เอ็ม ที สิบ หรือว่า เอ็ม ที สิบ ที่เป็น Sport Naked แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คันนี้เป็นการนำ Full Fairing ของเดิมมาปรับแต่งใหม่ ให้มีความกระชับและเหมือนกับสปอร์ตเปลือยแบบครึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ YZF-R วัน เอ็น ที่หลายคนอาจต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าชุดไฟหน้านั้นจะมีความลาดเอียง สั้นกระชับและมีขนาดที่เล็กลง ชุดไฟท้ายหรือว่าชุดเบาะนั่งนั้นก็แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เป็นเบาะสั้นแบบชิ้นเดียว ส่วนภาพนี้เห็นชัดเจนนะครับว่าชุดไฟหน้านั้นนะครับมีความแหลมคมและขนาดเล็ก ส่วนท้ายก็ถือว่านะครับมีความโดดเด่นแตกต่างไปจาก YZF-R วัน รุ่นธรรมดา มีคุณผู้ชมสอบถามถึง YZF-R วัน เอส ว่าจะมีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ ต้องบอกเลยครับว่า Yamaha เมืองไทยนั้นไม่มีแผนนำเข้ารุ่น YZF-R วัน เอส แต่ประการใด ความแตกต่างระหว่าง อาร์ วัน เอส กับ อาร์ วัน ธรรมดาก็คือก้านสูบ วาล์วจากไทเทเนียมเป็นเหล็กธรรมดา ท่อไอเสียจากไทเทเนียมเป็นเหล็ก quick shifter ถอดออกไปนะครับรวมถึงน็อตอลูมิเนียมทั้งคันเปลี่ยนเป็นเหล็กธรรมดา ฝาครอบแคร้งนะครับจากแมกนีเซียมอลลอยเป็นอลูมิเนียมอลลอยอ่างน้ำมันเครื่องก็เช่นกันครับ นอกจากนี้แล้วนะครับวงล้อหน้าหลังจากแมกนีเซียมอลลอยเป็นอลูมิเนียมอลลอยธรรมดา upside down หน้าของ อาร์ วัน เอส นั้นเป็นตัวธรรมดาของคายาบ้าปรับได้ สาม จุดเช่นกัน แต่ว่าความละเอียดนั้นน้อยกว่า redline จากเดิม หมื่นสี่พัน รอบต่อนาที ลดลงมาอยู่ที่ หมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับ สรุปสุดท้ายราคาของ อาร์ วัน เอส นั้นถูกกว่า อาร์ วัน ธรรมดาประมาณ สองพัน เหรียญ ยู เอส ครับ